มาชมภาพนี้กันก่อนนะคะ เป็นการแสดงของน้องๆ
อืม
แล้วก็ไปประสบความสำเร็จในเวทีระดับอาเซียนด้วยนะคะ น้องๆเขาไปประกวด Cheerleading Asia International Open สองพันสิบเอ็ด ครั้งที่ ห้า ที่ญี่ปุ่นนะคะ นี่เป็นวินาทีแห่งชัยชนะค่ะ แล้วก็ชัยชนะนี้นะคะก็มาถึงรายการเช้านี้ที่หมอชิตแล้วนะคะ เด็กๆอยู่ที่นี่แล้วด้วยนะคะ เป็นอนาคตของชาติ อย่างน้อยๆ เบื้องต้นก็เป็นตัวอย่างหลายๆคนได้นะคะ
ใช่ครับ
วันนี้เราขอต้อนรับทีม Thai DPU ค่ะ น้องๆทั้งสี่คนอยู่ที่นี่แล้วสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวแนะนำก่อนนะคะ น้องรณกรพินทุรักษ์นะคะ ผู้จัดการทีมน้องกฤษณะสมประสงค์เป็นโค้ชค่ะ แล้วก็น้องยศพรนวลจันทร์เป็นเบสหรือว่าเป็นฐานนะคะ แล้วก็น้องเมธยาชูจันทร์เป็นท็อปหรือว่าตัวเล็กที่สุดที่จะอยู่ข้างบนนะคะคุณจำเริญ
ใช่ครับก็ดูดูรูปร่างนะฮะจะแตกต่างกันเดี๋ยวเรามาคุยนะ
โอ้ย
<laughs> เราไปเริ่มต้นที่ที่ทางผู้จัดการทีมก่อนนะฮะสำหรับความสำเร็จนี้นะครับหลายท่านอาจจะไม่รู้จักการแข่งขันนี้อธิบายสั้นๆว่าเป็นการแข่งขันระดับไหนและรางวัลที่ได้รับเนี่ยนะฮะยิ่งใหญ่ขนาดไหนครับใช่ฮะ
ก็เป็นการแข่งขันระดับเอ่อ Asia นะครับผมเป็นการเอาหลายๆทีมของระดับ
ครับ
Asia มารวมตัวกันที่เอ่อประเทศญี่ปุ่นครับ
ครับ
ค่ะ
ผมแล้วก็ไทยเราก็ส่งแข่งขันเหมือนกัน
มีทั้งหมดกี่ประเทศนะฮะ
อ่าห้าประเทศครับที่ครับผมก็แข่งขันกันจนเราได้คะแนนอันดับหนึ่ง
ห้าประเทศครับ
โอ
อืม
คือแข่งสองวันแล้วคะแนนรวมกัน
้
ครับ
ค่ะ
ครับไทยทีมไทยแลนด์ได้คะแนนเป็นอันดับหนึ่งก็เลยได้ได้ได้รางวัลมาในประเภท group stunt mix แล้วก็ประเภท
อืม
Cheerleading mix ครับผม
ครับก็คือ
สองประเภทคืออะไรคะ
สองประเภท
ชายหญิงรวมกัน
ชายหญิงรวมกันครับผมและ
ครับ
group stunt คือการต่อตัวประเภทกลุ่มสองถึง
อ๋อ
อืม
ห้าคนครับผม
ค่ะ
ครับ
ครับ
คิดว่าเรานอนมาไหม
ตอนแรกก็มีคู่แข่งน่ากลัวอย่างไต้หวันอยู่ครับผม แต่ว่าเราก็ฝึกซ้อมกันอย่างหนักแล้วก็เตรียมเอ่อรูปแบบการแข่งขันอย่างดีไปเพื่อไปสู้กับทีมไต้หวันเขาที่เป็นคู่แข่งทุกปี
อ๋อเหรอ ค่ะ อ๋อ ค่ะ
จนก็ได้ความสำเร็จมาครับ
ขาดไหมคะแนนขาดไหมคะ
เอ่อห่างกันประมาณยี่สิบคะแนนครับ
โอ้ก็ใช้ได้ไม่ใช่ใช้ได้ดีเลิศที
ครับ
ครับผม
เดียว ถามโค้ชหน่อยนะคะผู้ฝึกสอนค่ะมาคราวนี้เราต่างอะไรจากที่ผ่านๆมาคะสำหรับปีนี้ที่เราไปชูแล้วก็เป็นความสำเร็จของเราเนี่ยค่ะ
คือเรามีความมั่นใจมากขึ้นเพราะว่าเรามีเที่ยวบินแล้วอะครับคือเมื่อปี
ครับ
อ๋อ
ที่แล้วคือเราเราไปเราเราไปไปแบบเราไม่ค่อยรู้ว่าอะอะไรเป็นอะไรครับแต่ปีนี้เราไปเรามีความเชื่อมั่นเรามีท่ายากไปสู้กับเขาได้
ท่ายากคือท่าไหนคะ
คือจะมีท่า scorpion นะครับ
เป็นไง
ครับ
ก็คือเป็นท่าที่ดึงขาขึ้นนะครับครับ
แมงป่อง พยองเดช
อืม
คือท่านั้นจะเป็นท่า
อ๋อดึงขาขึ้น
skill ที่มีคะแนนที่สูงที่สุดแล้วเราพยายามทำให้ได้สวยที่สุดอะครับ
ครับใช้เวลาการเตรียมตัวฝึกซ้อมนานแค่ไหนฮะ
เออสองเดือนครับผม
โอ
โอ้โหแต่ว่าไม่ได้รวมตัวแค่มหาวิทยาลัยเดียวนะฮะ
้
ใช่ครับ
มีหลายๆมหาวิทยาลัยมารวมตัวกันสิบหกคนมีมีจากที่ไหนบ้างครับ
ครับผม จากมหาวิทยาลัยกรุงเทพ
ค่ะ
ครับ
มหาวิทยาลัยสวนดุสิต
อ่า
จ้ะ
เกษมบัณฑิต
ครับ
ค่ะ
มหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิตครับแล้วก็มหาวิทยาลัยรังสิตครับผม
ค่ะ อ๋อห้ามหาวิทยาลัย
ครับ
ครับผม
สองท่านนี้มาจากที่เดียวกันไหมคะหนูมาจากที่ไหนธุรกิจอ๋อสวนดุสิตที่หนึ่งแล้วก็ธุรกิจบัณฑิตที่หนึ่งแต่ทั้งหมดคือห้ามหาวิทยาลัย
ครับผม
สองเดือนฝึกซ้อมเป็นยังไงบ้างถามเบสก่อนก็ได้ดูท่าทางจะรับบทหนักเนาะ
สองเดือนที่ฝึกซ้อมก็ เหนื่อยแล้วแต่ว่าก็ก็ทุ่มเทเต็มที่ครับเพราะว่าจะต้องทำเพื่อประเทศชาติอะครับ
ครับ
โอ้ยคำถามถามอาจจะธรรมดา
อืม
มีพลาดบ้างไหม
มีพลาดบ้างไหมก็มีครับ
เหรอ
ครับ
มี
แล้วเราทำยังไงคะเวลาพลาดเนี่ยค่ะแก้ปัญหากันยังไงบ้าง
แก้ปัญหาโดยที่ว่าแบบอย่าไปซีเรียสนะครับก็คือให้มันผ่านผ่านต่อต่อ
ไปต่อ
คือเวลาเราเห็นคู่แข่งอยู่ที่ญี่ปุ่นเนี่ยนะฮะเรากลัวชาติไหนมากที่สุดบ้างไหม
ไม่ไม่ไม่ค่อยรู้สึกกลัวนะครับ
เจ้าภาพเองไม่เก่งอะฮะ
ก็เก่งครับแต่
แต่เราไม่กลัว
แต่เราไม่กลัว
ไม่กลัวครับเพราะเรา
อ่า
เราไม่กลัว
เรารู้สึกว่าเราก็มีดีเหมือนกันอะไรเงี้ย
แน่
อ่าครับ
เอาถามท็อปหน่อยตัวเล็กที่สุดแต่ต้องใจใหญ่แน่นอนเพราะว่า
อันนี้คือเขาต้องเลือกดูรูปร่างหรือเปล่าอันนี้ผมสงสัยเองนะใช่ไหม
จะให้อย่างดิฉันไปไหม
คือถ้าเป็นคนรูปร่างใหญ่ๆจะอยู่บน top เนี่ยคือคือบนจุดสูงที่สุดเนี่ยไม่ได้ใช่ไหม
ลำบากไหม
ได้ได้ค่ะแต่ว่าต้องต้องใช้ไซส์นี้
ได้เหรอ ฮะ
อ๋อ
<laughs>
คือฐานต้องใหญ่ใหญ่
ใช่ต้อง
ฐานต้อง
ใหญ่ใหญ่
ใหญ่เหมือน
ใหญ่
ใหญ่ใหญ่ให้หมดเลยใช่
กันค่ะ
อ่า
ไหมคะ
แล้วก็อาศัยใจด้วยต้องต้องกล้าหน่อยเล่นกีฬาตรงนี้คล้ายๆกับเป็นกึ่ง
ค่ะ
extreme อะค่ะ
ครับ
extreme แล้วแล้วอย่างท็อปเนี่ยถือว่าเสี่ยงที่สุดหรือเปล่า
ใช่ ก็จริงๆก็เสี่ยงทุกตำแหน่งนะคะแต่ท็อปนี่จะคือเวลาคนดูอะค่ะเขาจะบอกว่าโฟกัสมาที่ท็อปอ่ะเราก็เลยกดดันท็อปนี่จะเป็นตัวนักกีฬาที่กดดันกว่ากว่าส่วนอื่นๆค่ะ
จ้ะ ค่ะ ค่ะ อ๋อ ค่ะ อ่า
ครับ
ค่ะ
ก็ต้องทำให้ดี
แม่นไม่แม่นก็ต้องดูที่ท็อปนะคะแต่ว่าขอไมค์คืนเพราะว่าจะให้เขาแสดงให้ดู
ต้องให้เห็นภาพนะฮะ
นะคะเชิญเลยค่ะวันนี้นะคะเป็นทีมของไทย
ครับ
DPU นะคะจริงๆมาจากห้ามหาวิทยาลัยแต่ว่าไปเป็นตัวแทนของประเทศไทยเพราะฉะนั้นก็ต้องใช้ชื่อนี้นะคะ
ครับ อืม เป็นทีมแชมป์ล่าสุดอ่ะเชิญครับ
เชิญพบเลยค่ะ
Let's go!
นะคะวันนี้ขอขอบคุณทีมไทย
ครับ
พี ยู DPU เป็นอย่างมากนะคะขอให้ไปคว้าชัยมาอีกนะคะไม่ใช่รางวัลสุดท้ายขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณมากครับขอบคุณแทนคนไทยทุกๆคนด้วยนะครับ
ค่ะทุกๆคนชอบคำน้องมากเลยนะคะคือเหนื่อยแต่ว่าเราทำเพื่อประเทศชาติเพราะฉะนั้นวันนี้นะคะปิดท้ายรายการเช้านี้ที่หมอชิตก็ต้องลาด้วยภาพนี้ที่เด็กๆไปทำเพื่อประเทศชาติมานะคะสำหรับการแข่งขัน
ใช่ครับ
Cheerleading Asia International Open สองพันสิบเอ็ด ไปคว้าชัยมาแล้วเรียบร้อยสำหรับทีมไทย DPU ค่ะพรุ่งนี้เจอกันหกโมงเช้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
มาชมภาพนี้กันก่อนนะคะ เป็นการแสดงของน้องๆ
อืม
แล้วก็ไปประสบความสำเร็จในเวทีระดับอาเซียนด้วยนะคะ น้องๆเขาไปประกวด Cheerleading Asia International Open สองพันสิบเอ็ด ครั้งที่ ห้า ที่ญี่ปุ่นนะคะ นี่เป็นวินาทีแห่ง ชัยชนะค่ะ แล้วก็ชัยชนะนี้นะคะก็มาถึงรายการเช้านี้ที่หมอชิตแล้วนะคะ เด็กๆอยู่ที่นี่แล้วด้วยนะคะ เป็นอนาคตของชาติอย่างน้อยๆ เบื้องต้นก็เป็นตัวอย่างหลายๆคนได้นะคะ
ใช่ครับ
วันนี้เราขอต้อนรับทีม Thai DPU ค่ะ น้องๆทั้งสี่คนอยู่ที่นี่แล้วสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวแนะนำก่อนนะคะ น้องรณกรพินทุรักษ์นะคะ ผู้จัดการทีมน้องกฤษณะสมประสงค์เป็นโค้ชค่ะ แล้วก็น้องยศพรนวลจันทร์เป็นเบสหรือว่าเป็นฐานนะคะ แล้วก็น้องเมธยาชูจันทร์เป็นท็อปหรือว่าตัวเล็กที่สุดที่จะอยู่ข้างบนนะคะคุณจำเริญ
ใช่ครับก็ดูดูรูปร่างนะฮะจะแตกต่างกันเดี๋ยวเรามาคุยนะ
โอ้ย
<laughs> เราไปเริ่มต้นที่ที่ทางผู้จัดการทีมก่อนนะฮะสำหรับความสำเร็จนี้นะครับหลายท่านอาจจะไม่รู้จักการ
ถามเบสก่อนก็ได้ ดูท่าทางจะรับบทหนักเนาะ
สองเดือนที่ฝึกซ้อมก็ เหนื่อยแล้วแต่ว่าก็ก็ทุ่มเทเต็มที่ครับเพราะว่าจะต้องทำเพื่อประเทศชาติอะครับ
ครับ
โอ้ยคำถามถามอาจจะธรรมดา
อืม
มีพลาดบ้างไหม
มีพลาดบ้างไหมก็มีครับ
เหรอ
ครับ
มี
แล้วเราทำยังไงคะเวลาพลาดเนี่ยค่ะ แก้ปัญหากันยังไงบ้าง
แก้ปัญหาโดยที่ว่าแบบอย่าไปซีเรียสนะครับก็คือให้มันผ่านผ่านต่อต่อ
ไปต่อ
คือเวลาเราเห็นคู่แข่งอยู่ที่ญี่ปุ่นเนี่ยนะฮะเรากลัวชาติไหนมากที่สุดบ้างไหม
ไม่ไม่ไม่ค่อยรู้สึกกลัวนะครับ
เจ้าภาพเองไม่เก่งอะฮะ
ก็เก่งครับแต่
แต่เราไม่กลัว
แต่เราไม่กลัว
ไม่กลัวครับเพราะเรา
อ่า
เราไม่กลัว
เรารู้สึกว่าเรา ก็มีดีเหมือนกันอะไรเงี้ย
แน
อ่าครับ
่เอาถามท็อปหน่อย ตัวเล็กที่สุดแต่ต้องใจใหญ่แน่นอนเพราะว่า
อันนี้คือเขาต้องเลือกดูรูปร่างหรือเปล่าอันนี้ผมสงสัยเองนะใช่ไหม
จะให้อย่างดิฉันไปไหม
คือถ้าเป็นคนรูปร่างใหญ่ๆจะอยู่บน top เนี่ยคือคือบนจุดสูงที่สุดเนี่ยไม่ได้ใช่ไหม
ลำบากไหม
ได้ได้ค่ะแต่ว่าต้องต้องใช้ไซส์นี้
ได้เหรอ ฮะ
อ๋อ
<laughs>
คือฐานต้องใหญ่ใหญ่
ใช่ต้อง
ฐานต้อง
ใหญ่ใหญ่
ใหญ่เหมือน
ใหญ่
ใหญ่ใหญ่ให้หมดเลยใช่
กันค่ะ
อ่า
ไหมคะ
แล้วก็อาศัยใจด้วยต้องต้องกล้าหน่อยเล่นกีฬาตรงนี้คล้าย
ค่ะ ฝึกสอนค่ะ มาคราวนี้เราต่างอะไรจากที่ผ่านๆมาคะสำหรับปีนี้ที่เราไปชูแล้วก็เป็นความสำเร็จของเราเนี่ยค่ะ
คือเรามีความมั่นใจมากขึ้นเพราะว่าเรามีเที่ยวบินแล้วอะครับคือเมื่อปี
ครับ
อ๋อ
ที่แล้วคือเราเราไปเราเราไปไปแบบเราไม่ค่อยรู้ว่าอะอะไรเป็นอะไรครับแต่ปีนี้เราไปเรามีความเชื่อมั่นเรามีท่ายากไปสู้กับเขาได้
ท่ายากคือท่าไหนคะ
คือจะมีท่า scorpion นะครับ
เป็นไง
ครับ
ก็คือเป็นท่าที่ดึงขาขึ้นนะครับครับ
แมงป่อง พยองเดช
อืม
คือท่านั้นจะเป็นท่าสเกลที่มีคะแนนที่สูงที่สุดแล้วเราพยายามทำให้ได้สวยที่สุดอะครับ
อ๋อดึงขาขึ้น
ครับใช้เวลาการเตรียมตัวฝึกซ้อมนานแค่ไหนฮะ
เออสองเดือนครับผม
โอ
โอ้โหแต่ว่าไม่ได้รวมตัวแค่มหาวิทยาลัยเดียวนะฮะ
้
ใช่ครับ
มีหลายๆมหาวิทยาลัยมารวมตัวกันสิบหกคนมีมีจากที่ไหนบ้างครับ
ครับผม จากมหาวิทยาลัยกรุงเทพ
ค่ะ
ครับ
มหาวิทยาลัยสวนดุสิต
อ่า
จ้ะ
เกษมบัณฑิต
ครับ
ค่ะ
มหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิตครับแล้วก็มหาวิทยาลัยรังสิตครับผม
ค่ะ อ๋อห้ามหาวิทยาลัย
ครับ
ครับผม
สองท่านนี้มาจากที่เดียวกันไหมคะหนูมาจากที่ไหนธุรกิจอ๋อสวนดุสิตที่หนึ่งแล้วก็ธุรกิจบัณฑิตที่หนึ่งแต่ทั้งหมดคือห้ามหาวิทยาลัย
ครับผม
สองเดือนฝึกซ้อมเป็นยังไงบ้าง
กับเป็นกึ่ง extreme อะค่ะ
ครับ
extreme แล้วแล้วอย่างท็อปเนี่ยถือว่าเสี่ยงที่สุดหรือเปล่า
ใช่ ก็จริงๆก็เสี่ยงทุกตำแหน่งนะคะแต่
จ้ะ
top นี่จะคือเวลาคนดูอะค่ะเขาจะแบบว่าโฟกัสมาที่
ค่ะ ค่ะ
top อ่ะเราก็เลยกดดัน
อ๋อ
top นี่จะเป็นตัวนักกีฬาที่กดดันกว่ากว่าส่วนอื่นๆค่ะ
ค่ะ อ่า
ครับ
ค่ะ
ก็ต้องทำให้ดี
แม่นไม่แม่นก็ต้องดูที่ท็อปนะคะแต่ว่าขอไมค์คืนเพราะว่าจะให้เขาแสดงให้ดู
ต้องให้เห็นภาพนะฮะ
นะคะเชิญเลยค่ะวันนี้นะคะเป็นทีมของไทย
ครับ
DPU นะคะจริงๆมาจากห้ามหาวิทยาลัยแต่ว่าไปเป็นตัวแทนของประเทศไทยเพราะฉะนั้นก็ต้องใช้ชื่อนี้นะคะ
ครับ อืม เป็นทีมแชมป์ล่าสุดอ่ะเชิญครับ
เชิญพบเลยค่ะ
แข่งขันนี้อธิบายสั้นๆว่าเป็นการแข่งขันระดับไหนและรางวัลที่ได้รับเนี่ยนะฮะยิ่งใหญ่ขนาดไหนครับเชิญฮะ
ก็เป็นการแข่งขันระดับเอ่อ Asia นะครับผมเป็นการเอาหลายๆทีมของระดับ
ครับ
Asia มารวมตัวกันที่เอ่อที่ประเทศญี่ปุ่นครับ
ครับ
ค่ะ
ผมแล้วก็ไทยแล้วก็ส่งแข่งขันเหมือนกัน
มีทั้งหมดกี่ประเทศนะฮะ
อ่าห้าประเทศครับที่ครับผมก็แข่งขันกันจนเราได้คะแนนอันดับหนึ่ง
ห้าประเทศครับ
โอ
อืม
คือแข่งสองวันแต่คะแนนรวมกัน
้
ครับ
ค่ะ
ครับไทยทีมไทยแลนด์ได้คะแนนเป็นอันดับหนึ่งก็เลยได้ได้ได้รางวัลมาในประเภท group stunt mix แล้วก็ประเภท
อืม
Cheerleading mix ครับผม
ครับก็คือ
สองประเภทคืออะไรคะ
สองประเภท
ชายหญิงรวมกัน
ชายหญิงรวมกันครับผมและ
ครับ
group stunt คือการต่อตัวประเภทกลุ่ม
อ๋อ
อืม
สองถึงห้าคนครับผม
ค่ะ
ครับ
ครับ
คิดว่าเรานอนมาไหม
ตอนแรกก็มีคู่แข่งน่ากลัวอย่างไต้หวันอยู่ครับผม แต่ว่าเราก็ฝึกซ้อมกันอย่างหนักแล้วก็เตรียมเอ่อรูปแบบการแข่งขันอย่างดีไปเพื่อไปสู้กับทีมไต้หวันเขาที่เป็นคู่แข่งทุกปี
อ๋อเหรอ ค่ะ อ๋อ ค่ะ
จนก็ได้ความสำเร็จมาครับ
ขาดไหมคะแนนขาดไหมคะ
เอ่อห่างกันประมาณยี่สิบคะแนนครับ
โอ้ก็ใช้ได้ไม่ใช่ใช้ได้ดีเลิศที
ครับ
ครับผม
เดียว ถามโค้ชหน่อยนะคะผู้